มุมน้ำเงินชนะน็อกไปค่ะอย่าลืมมอบเงินรางวัล 6,000 บาทด้วยค่ะอาจารย์คะ
นักชกมุมน้ำเงินครับซีตองน้ำดื่มโคมานโด
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ วันนี้เทศบาลตำบลภูกระดึงจัดใหญ่จัดเต็มนำโดยท่านนายกกล้านรงค์ขุยชาดำนายกเทศมนตรีตำบลภูกระดึงค่ะ
ผู้เหนือพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวง ฟ้าอุทัยน้อยเพชรนครวังกับขุนพลจิ๋ววุฒิเมืองเลยคมพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงกับเพชรวีรชัยสิทธินายกไดยนากุมารเวชเกียรติศักดิ์นานันท์กับโปเต้สิทธิเทพนากลางนะครับเอาตามนี้นะฮะไล่มาตามนี้
ฝ่ายแดงนั้นบิ๊กบอสนะครับแม่ใส่กางเกงสีขาว ดาวโลดตัวใหม่นะฮะ พบกับทางด้าน ตีกลองเครื่องดื่มคอมมานโด
น่าสนใจนะครับ ไม่ดึก ท่านผู้ชมเห็นมวยมาขนาดนี้ไม่ต้องกลัวครับที่เราเรียนคู่มวยมากลัวมันจะดึก พี่สิงห์ไม่ดึก เราดึกมากกว่านี้อีก <laughs> เอามีตากล้องน้องพีมีตากล้องไหม ลืมปิดจมูก
กรุณาอย่าโพสให้เมียเห็น
อ๋อโพสได้ครับผมโพสได้ครับ <laughs> ยกที่หนึ่งครับท่านผู้ชมที่อยู่เวทีตรงนี้คุณที่สู้กัน5ยกพักนาที2 นาทีพัก2 นาทีนะครับ5 ยกนะฮะ
ฝ่ายแดงนี่บิ๊กบอส บิ๊กบอส กางเกงสีขาวนะครับ
ต้องบอกว่าเลือดเนื้อเชื้อไขเป็นเลือดนักมวยครับบิ๊กบอสเป็นลูกชายของครูโบ
โอ้โห
เทศบาลกุดน้ำใสพ่อเป็นเทรนเนอร์เป็นนักมวยลูกเป็นนักมวยเป็นมวยขวาจากน้ำพองขอนแก่น
ครับผม
ส่วนน้ำเงินครับมาจากเพชรบุรีครับจากท่ายางดูทรงผมแม่งโอ้โหถ้าพูดจริงๆนะถ้าพูดแบบนักเลงนะ ทรงผมแม่งโคตรน่าเตะเลยโอ้โห หล่อจริงๆครับดูหนุ่มเมืองเพชรนี่ต้องบอกว่ารูปร่างโครงสร้างดีมากครับ ขออภัยแฟนเพจที่ชมอยู่ทั้งบ้านที่ใช้วาจาไม่สุภาพแต่ว่าเป็นการหยอกล้อกันนะครับ
จะหวานเหมือนน้ำตาลเมืองเพชรนะอาจารย์
ไม่แน่ครับแข้งไม่หวานนะฮะ โดนแข้งบ่อยๆเปรี้ยวแน่นอนครับ
โอ้โห วันนี้
ยกแรก
อาจารย์เล็ก อาจารย์เล็กเมืองเพชรนำมาเองเลยนะ เขี่ยซ้ายเบาๆแม่บิ๊กบอสยังนิ่งนะยังนิ่งยังนิ่งยกแรกยังนิ่ง
รูปร่างเขาเรียกว่าปัดหัวตัวเท่าแต่ว่าความหนาจะอยู่ที่บิ๊กบอสครับ
ครับ
จากน้ำพองขอนแก่น ต่อยมวยมาไม่มากครั้งครับพูดถึงกระดูกมวยนี้ต้องมองไปที่ทางฝั่งโน้นเลยครับฝั่งน้ำเงินครับ
ได้ครับ
ซีตรอง
ไม่ต้องห่วงครับ
ประเภทตัวเล็กระดับประเทศเลยนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมต้องจำชื่อให้ดี
แรกๆบิ๊กบอสนี่ จากน้ำพองใช่ไหมอาจารย์บิ๊กบอสเนี่ย
จากน้ำพองครับ
แรกๆไปเล่นงูจงอาง พ่อก็เลยโอ้ยห้าม อันตราย มาชกมวยดีกว่า แรกๆก็ไปชกกับงูจงอาง <laughs> หมดยกที่หนึ่งครับ
พักครู่เดียวเดี๋ยวตามมาดู
ครับผม
วันนี้มีอะไรประชาสัมพันธ์น้องพีเอาหน่อย
ก็ยาวๆนะคะสำหรับการจัดงานประเพณีสงกรานต์ของทางเทศบาลตำบลภูกระดึงนะคะวันนี้ 12 เมษายนนะคะแล้วก็พรุ่งนี้การจัดงานวันผู้สูงอายุนะคะก็ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะคะสำหรับ
พ่อบ้านพ่อเมืองหมวกเลยครับน่าชื่นใจเหลือเกินครับ เราก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้แฟนเพจที่กำลังติดตามกันทั่วประเทศอยู่ในขณะนี้ นี่คือการจรรโลงศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับซึ่งเป็นศิลปะที่ชาวต่างชาติต้องเสียเงินมาเรียนครับคนไทยได้ฟรีครับ ขึ้นยกที่สอง
มาชก ยกที่สองนะครับแม่ได้รับการแจ้งมาจากอาจารย์เล็กนะครับเมืองเพชรบอกว่าน้ำเงินน่ะซีกรองอยู่ป.3 ชกมา8ไฟ ไฟที่9ก็เดินทางยาวมาที่ภูกระดึง แม่บิ๊กบอสวางแข้งเล็งขอบกางเกงเลยครับแม่ แม่เหลี่ยมมวยไม่ธรรมดาครับทางด้านบิ๊กบอส สีตองค่อยๆเดินหน้า สีตองถีบขวาที่ยอดอก จังหวะนี้ ไม่ธรรมดานะครับดู สีหน้าแววตา บิ๊กบอสแทงซ้ายแทงขวาสีตองคืนด้วยซ้ายบิ๊กบอสตีเข่าซ้ายสีตองตีเข่าขวาบิ๊กบอสตีเข่าซ้ายสีตองตีเข่าขวาเอาแล้วครับ
เหลี่ยมมันจะทันกันนะครับ
เริ่มเห็นแล้วครับเริ่มเห็นอะไรบางอย่างออกมาแล้ว
ยกที่สองน่าสนใจว่า นักมวยตัวที่ ควักเนี่ยฮะ
โอ้โห แม่
ฝีมือจัดจ้านมากครับ
ถีบจากข้างหลังครับสีตองเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาครับ
ซีตอง
เริ่มเห็นหำกันแล้วครับ เอาละครับแม่สีตองเดินหน้าเข้าหา บิ๊กบอสวางแข้งยาวๆออกมาสีตองเตะแขนหน้าเตะขาหน้าซ้ายสวยแล้วครับจังหวะนี้แม่
จะต้อนแล้วฮะซีตอง แต่ว่าต้องดูว่าจังหวะการจับจังหวะของทาง บิ๊กบอสเลยครับว่าบิ๊กบอสนี่ ถึงแม้ว่าประสบการณ์การผ่านมวยอาจจะดูคือตัวใหญ่ๆเบอร์ใหญ่ๆยังไม่เชิงเหมือนซีตองเท่านั้นนะครับ
สีตองในเหลี่ยมจัดนะครับดู ไม่ต้องห่วงนะครับ หลอกกินตัวได้ง่ายๆแล้วครับเนาะเอาครับ แม่บิ๊กบอสตีเข่าขวาตีเข่าขวาบิ๊กบอสสีตองตีเข่าขวาแม่เข้ากัน
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ เหลี่ยม มาแล้ว
โอ้โหแม่เริ่มเห็นแล้วครับ เริ่มเห็นหำหมดยกที่สองโอ
เหลี่
้
ยมอัดมาคนละเหลี่ยมเลยครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาตามชมกันยกที่สาม
โอ้ค่ายพอเมืองเพชรน่ากลัวทุกตัวเลยครับมาวันนี้
ค่ะ ค่ะดูเดือดเลยนะคะพี่หมื่นคะท่านอาจารย์คะนะคะก็ขอขอบพระคุณไปยังแฟนเพจด้วยนะคะ
กำลังกายนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
กรรมการให้สัญญาณว่าครั้งดังขึ้นมาครึ่งทางแล้วครับ
คุณต่อไปนักมวยขึ้นมานั่งรอบนเวทีนะครับสมัยน้อยสิบแบบฝึกหัดกับเพชรบุรพาพอหลักบุญส่งรางวัลพิเศษไปด้วยแล้วก็ดูแบงค์ชาติเทศบาลกุดน้ำใสกับเก่งกรสกุลแก้วไปคู่ชิงแชมป์นะครับแล้วก็คู่ที่4แซมมี่กับเพชรเมืองเลยบนเวทีมาแล้วครับ
โอ้โหเอาละครับบิ๊กบอสบิ๊กบอสแทงเข้าซ้ายแทงเข้าขวาบิ๊กบอสตีเข้าซ้าย ตีเข้าขวา บิ๊กบอสตีเข้าซ้าย
เอาละครับลูกเกาะดิ
ซ้ายบิ๊กบอสเอาแล้ว
ลูกเกาะซีตองทำได้ดีนะครับแต่ว่ายังแต่งตัวอยู่ครับยังไม่มีโอกาสได้เสียบเข่า
เอาละครับจังหวะนี้ สีตองเดินหน้าเข้าหาบิ๊กบอสตีเข้าขวา บิ๊กบอสตีเข้าซ้ายขวา
อย่าแต่งตัวนาน อย่าแต่งตัวนานครับแต่งตัวนานแล้ว
ซ้าย ซ้าย ซ้ายอีกครั้งหนึ่ง ซ้ายอีกครั้งหนึ่งมา เอาละครับบิ๊กบอส
กดจะกดนะครับ ซีตองนี่จะก เอาบิ๊กบอสให้อยู่
เอาครับ
โอ้โหใจสู้จริงครับ ใจสู้จริงครับ แม่
เอาครับ แข้งแรกมาแล้วเอาแล้วโอ้โห มาจังหวะนี้ตีกอง เข้าขวาที่ยอดอกเดินหน้าเข้าหาตีกองศอกซ้ายเอา โอ้ยเตะขวาที่ขับดอกไม้ทีมขวาเอาแล้วครับ
โอ้โหวันนี้
โอ้ย
แม่ถ้าใครไม่ได้เข้ามาดูเพจมวยเด็ดกีฬาดัง
โอ้โห ตีกองนะตียอดอกเตะก้านคอเอาครับ
ไม่ได้ดูของดี
โอ้โห เอาแล้วตีกองตีเข่าขวาตีกองตีเข่าขวาขวาแล้วขวามา ขวาแล้วขวาโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้สีตองมาโต้ปลายยก
เอาเลยเข้ามาเลย
บิดออกมา
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
สีตองตีครับ แม่บิ๊กบอสก็ตีครับโอ้โหนี่แหละ
โอ้โห เอาแล้ว โอ้
โอ้ยเบี่ยง
ยไผเป็นไผ ไผเป็นไผเอาละ เอา
แม่เหลี่ยมเบียดของซีตองเมื่อสักครู่นี้เข้าตาเหลือเกิน
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
แต่ว่ามันต้องดูครับว่าตอนนี้บิ๊กบอสยอมไม่ยอม
เอาละ เอาละครับแม่โอ้
เอาอีกแล้ว
ยมาแล้ว แม่สีตองบนยกที่สามมาแล้วครับ มาแล้วโอ้โห
โอ้